เสร็จเลยจบ
สวัสดีครับผมตอนเช้าครับผมกทินกร ชาแนลนะครับ วันนี้มาเที่ยวในเมืองครับผม มาส่งน้องนะครับ
นาทีครับ
จะขึ้นรถสิบโมงแต่ตอนนี้
เติมทองนะครับเติมทองครับ
ตอนนี้ <coughs> จะเก้าโมงแล้วครับ
เออ
อยู่
เสียใจดำครับ
บขสบุรีรัมย์พาน้องมากินหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวกินข้าว
เสร็จครับ
กินเสร็จ กินข้าวกินน้ำค่อยๆเดินทางนะครับ เพราะว่าน้องต้องเดินทางไกลครับผม วัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ มากินพามากิน ก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ก็เสียไม่ดีแล้ว
จัมโบ้เขาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้พี่น้องอยู่บขสครับพี่น้องผู้ใด ผู้ละคนผู้จะเคยกินหรอกวะเนาะ นะครับเสียงดังน้อยได้ครับ
เดี๋ยวมันจะสิบหา
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเดี๋ยวจะพาไอ้กินอันนี้แล้วจะพาน้องไปซิมอ่าของขึ้นชื่อบุรีรัมย์อีกอันนึงครับผมลูกชิ้นยืนกินนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งลูกชิ้นยืนกินนอนกินบ่ได้เลยครับหมดเจาะ นอนกินบ่ได้หมดติดจอตา บรรยากาศในร้าน น้ำพันอาบเลยออกมาเลยครับล้างตาหนา
ยังไม่หยอกกันไหมล่ะ
ออกมันโลด แซ่บพี่น้อง ลูกชิ้นร้านนี้เฮ็ดเองเลยครับของเฮ็ดเพิ่นอยู่ข้างหลังเลยนะครับ
ไปก่อนเราต่อชั่วโมงแล้ว
สิบโมง
รถออกสิบโมง
แล้วหัวจะ แค่ที่แบบมายิ้มรู้เนี่ย
เราจะมาส่งมัน
ได้คลิปเนี้ย
หวย
คู่นี้เขาน่ารักนะครับ คู่นี้
สองงานอีกนี้ทำแบบ
คู่นี้เขาน่ารักนะครับ ถ้า ถ้าน้อง
ยิ้มแม่
ถ้าอยากกวนมันจะ ให้หนูสาย
ถ้าน้องมีเวลานะครับผมจะพาไปเที่ยวสนามไอ้หมู่บ่ายอยู่แต่ว่า เพิ่นเดินทางมาจากหมู่บ้านเพิ่นก็คนอยากกลับบ้านเข้าใจได้ครับพี่น้องมันก็คืออยากฮอดบ้านน่ะมันก็คิด ฮอด พ่อฮอดแม่เพิ่นเนาะ รอบหน้าเดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่นะผู้ใดมีโอกาสมาได้ครับผมพาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสนามไอโมบายหรือว่าจะเป็นอ่า อ่าเที่ยวรับเพื่อนที่บ้านผมเลยนะครับพี่น้อง จะพาไปเที่ยว อาที่ท่องเที่ยวกับหลายแต่ไม่ได้บุรีรัมย์นะครับ
เรา โอกาสหน้าฟ้าไม่
คือตอนนี้ต้องอิ่มท้องก่อนขั้นแรกนะครับตอนเช้าๆต้องอิ่มท้องก่อน เดี๋ยวมาหามาบ้านไอ้หนิงโอ้อึดเขาอึดน้ำจะว่าอีก <laughs> เมื่อคืนก็
ว่าละได้กินหลายแล้ว
เมื่อคืนกับชาบูนะครับ อ่าพี่น้องเดี๋ยวส่งน้องกินข้าวกินน้ำเสร็จปั๊บส่งน้องขึ้นรถแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับผม ของขึ้นชื่อบุรีรัมย์นะครับลูกชิ้นยืนกิน อ่ะน้องน้องเขาว่าเขากินไว้เราต้องซื้อฝากเข้าไปนะครับ
โอ้
เลือกเลย
ตายตายกับใจดีครับ
เลือกเลยเลือกเลย เอาใส่ถุงให้นะครับ
เลือกได้ค่ะ
สี่สิบสี่สิบบันไดครับผมยี่สิบ มัน
ขายเจ็ดไม้ยี่สิบ
มายี่สิบเจ็ดมายี่สิบนะครับพี่น้อง เจ็ดมายี่
กินไม่ยี่เลยเหรอ
เออ ใส่ใส่หน้าหันเลยไหม
เอาอย่างว่า
เลือกเลย ซื้อกินไม่ได้ครับไปไปกินทั้งรถเพราะว่ารถขี่รถกระโดนเติบอยู่เด้
ติดแล้ว
อ่ะสี่สิบครับ
เราเจ็บมาแล้วจ้ะ
ซื้อฝากน้องนะครับ ซื้อของดีบุรีรัมย์ฝากน้องนะครับ ไปกินสระแก้ว ให้มันเลือกเอา
ครบแล้วครับ
แยกน้ำจิ้มบอกคะ
แยกอ้วน
เพื่ออยากซิมเพื่ออยากซิมบอกได้พี่น้องนะครับเพื่ออยากซิมบอกพามาชิม
ไม่ได้แซ่บอยู่ครับแต่ว่าอิ่มอิ่มก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยก็เลยใส่ถุงปกติจะยืนกินตรงนี้
ครับ
มีผักมีอะไรให้ครบเลยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวน้องจะได้ขึ้นรถแล้วนะครับ พี่น้อง ผมก็จะได้เดินทาง
มาเย็นให้เลยนะ
ผมจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ส่งน้องขึ้นรถเสร็จแล้วก็คือ ให้น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
โอ้ขอบคุณอายหลายๆครับอิ่มอิ่มท้องสองมือแล้ว
เอออันไหนตกตกบกพร่องกับงานไอ้งวดหน้าจะมาเล่นไหม
เพราะมันมายืนแปลกๆอย่างนี้ครับมันต่ำ
เออ
ขอบคุณครับ
ของฝากบุรีรัมย์ ลูกชิ้นยืนกินไปแล้วส่งน้องขึ้นรถครับ
โอเค
ครับผม ส่งน้องขึ้นรถแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม รถจะออกแล้วนะครับ
เราเราได้
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยเด้อ โอกาสหน้าจังพอกันไหม
ครับผม
น้องขึ้นรถแล้วเด้อพี่น้อง ส่งถึงที่นะครับผมเป็นห่วงน้องนะครับ อู้หลังก็ไทยๆอ๋อ นะครับพี่น้องตอนนี้ส่ง น้องยีนกับน้องตาลขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับ ผม ถ้ามีเวลาก็สิไปส่งน้องอยู่ดอกครับ มันก็บ่ไกลปานใดจากบ้านผมก็ได้นะครับ ผมประมาณสองร้อยโลนี่ครับ แต่ว่าผมตอนบ่ายผมต้องเอาเขาขึ้นเล่าอีก ยายมาบอกเมื่อเช้านี้ว่าให้เอาเขาขึ้นเล่าซอยนะครับหกสิบกว่าปุ๋ย แล้วเมื่อคืนกันว่า เตลิดไปกับเมื่อยพี่น้องเมื่อย ก็เลยให้น้องพักอยู่บ้านน้ำ ให้น้องพักอยู่บ้านน้ำแล้วก็ อ่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ อยู่ก็คือ ดูต้องดูแลน้องนะพี่น้อง น้องมานำก็ต้องดูแลนะครับผม เราคือพี่น้องกันนะครับผม น้องน้องตาลน้องยีนเพิ่น เป็น คนน่ารักนะครับผม ก็ถือว่าได้มาส่งน้องถึงขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้องผมก็จะได้เดินทางกลับบ้าน ไปซักผ้าบ่ายๆก็จะเอาข้าวขึ้นเราซอยย้ายนะครับผม น้องก็ให้น้องเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อให้การติดตามทินกร ชาแนลครับผมส่งน้องขึ้นรถเรียบร้อยครับผมไปเจอกันที่บ้านนะครับผมต้องเดินทางกลับบ้านครับผม นะครับพี่น้องตอนนี้ ถึงบ้านแล้วพี่น้องนะครับผมส่งน้องขึ้นรถเรียบร้อยน้องก็เดินทางแล้วนะครับ กะกุละวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับผม กะ ประมาณสองร้อยกิโลได้อยู่นะครับถ้าผมบ่ยากบ่ติด ธุระก็สิได้ไปส่งน้องอยู่ครับพี่น้องก็ ย่านน้องลำบากเนาะ ถ้าเดินทางก็ไกลมากนะครับพี่น้องจากถ้าจาก บ้านพักเลยก็ ถึงบ้านน้องประมาณห้าร้อยกว่ากิโลนะพี่น้อง ก็เลย คือเมื่อวานนี่ น้องกินนั่งรถจากยโสมาก็ ทุ่มหนึ่งพุ่นเนาะ ก็จะไปฮอด วัฒนานครว่าตีสามว่าซั่นน้องก็ว่าย่านบ่มีคน มาหับว่าซั่นยังไงน้องเพิ่นนอนห้องนี้แล้วพี่น้อง วันนี้ไง ผมเลยว่าเออมาบ้านไอ้ก็ได้ขึ้นรถอยู่บุรีรัมย์ ขึ้นรถอยู่บุรีรัมย์แล้วก็กับ ค่ารถกี่ถูกขึ้นนี่สินะครับก็เลยเออน้องมานำนี่มาเมื่อวานแบบบ่ทันรถบัดนี้มันค่ำพี่น้องออกมาจากคุณ <coughs> พาเราไปขึ้นตัวกะ วันนี้บ่ายสองกว่าวะส่วนจะมาฮอดบ้านผมก็ห้าโมงแลงเออมันนี่มันมีรถสี่ทุ่ม สี่ทุ่มก็ส่วนจะไปฮอดวัฒนาก็วันตีสามเขาวางสี่ก็เลย ตัดสินใจก็เลยน้องก็เลยว่าเออนอนนี่ก็เลยขึ้นหนึ่งน้องตาลก็น้องยีนนะพี่น้องน้องที่น่ารักนะครับผม ก็ดูแลกันไปพี่น้องมันไม่ได้เหนือบาโคแรงอีหยังนะมันก็เป็นทางผ่านแน่ก็เลยหับน้องมานำแล้วก็พักอยู่นี่คืนนึงกับพาไปกินข้าวกินน้ำนะครับผม พาไปกินข้าวกินน้ำกับอยู่บ้านมากับว่าแล้วบ่ได้หุงข้าวหุงหยังก็เลยพาน้องไปกินชาบูนะครับ คืนมื้อเช้านี้ก็พาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ให้น้องกินอิ่มกินเต็มค่อยเดินทางประมาณนี้นะพี่น้องผมก็บ่ทันได้เมียนเฮียนเมียนซานดอกครับเพราะว่ากำลังมาฮอดเนาะเมื่อคืนก็มาฮอดก็กินแล้วก็ กินเสร็จแล้วก็ มาพากันเมื่อยเลยพักผ่อนอาบน้ำพักผ่อนเลยพี่น้อง ผมก็เพิ่งเจ็บอยู่ <laughs> นอนตื่นขึ้นกันนะ นะครับ ก็นั่นล่ะพี่น้อง คือว่ามัน แบ่งเบาภาระตรงไหนได้ก็แบ่งไปเพราะว่าช่วงนี้มันก็ งานก็ห่างแน่เนาะงานก็ห่างก็ ต้อง save ค่าใช้จ่ายอย่างหลายๆอย่างของน้องถึงของสุขูสุคนนะพี่น้องผู้เพิ่นบ่กลับก็มีนะครับผมอยู่สำนักงานเดี๋ยวอยู่บ้านพักก็ได้ ผมก็ผมก็กลับเรื่อยนะพี่น้องเพราะต้องมาเบิ่งช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแต่ว่าอากับยายน่ะเกี่ยวแล้วยายก็ ยายยางมาบอกอยู่ว่ามื้อเช้านี้ว่าให้ไป บ๊ายบายให้เขาขึ้นเล้าซอยนะครับ ละตอนบ่ายนอนจักตื่นครับพี่น้องตอนนี้สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วครับส่งน้องกลับมาก็เกือบสิบเอ็ดโมงก็ กินก๋วยเตี๋ยวมาถ้าพุ่นแล้วก็สิขอพักผ่อนจักหน่อยแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวก็สิถ่ายคลิปขอบคุณทางด้าน อ่า ผู้ที่เพิ่นส่งของมาให้หลายๆอย่างเดี๋ยวสิถ่ายคลิปส่งขอบคุณเพิ่นนะครับ หลายๆคนนะครับที่เพิ่นส่งโอ้หลายอย่างนะครับพี่น้อง หาหกอย่างเพิ่นส่งมาให้ นะครับผมช่วงนี้อยู่บ้านกับพุ่นละ อีกเป็นสิบมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้วันที่สิบก็อีกเป็นสิบมื้อพุ่นละครับอยู่บ้านก็สิถ่ายคอนเทนต์เฮ็ดหยังแหน่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเด้อนะครับผม แล้วก็สิหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหม้องใดบ่ทันเกี่ยวก็สิไปเกี่ยวซอยพี่น้องนะครับ ก็ เฮ็ดหยังเนาะสิบกว่ามื้อ ก็พักผ่อนอยู่บ้านพักผ่อนให้เต็มที่นะครับผม ก็ ค่อยสิเข้าไปลุยงานต่อหลังจากนี้ไปก็คือสิยาวเลยล่ะพี่น้องบัดนี้งานน่ะก็สิเริ่มหน้าตาขึ้นมาแล้วครับ จากวันที่ยี่สิบเอ็ดก็มียี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเดือนนี้เหลือสามงานนะครับพี่น้อง ครับผมก็สิหารับงานนอกน้ำมื้อนี้น้ำแน่ครับเพื่อมีแต่ว่าช่วงนี้ก็งานอาจจะบ่มีพี่น้องเพราะว่ามันเป็นทุกปีเพราะว่าเป็นช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ มันเป็นช่วงเดือนที่เขาบ่ค่อยเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกันประมาณนี้นะครับเป็นของทุกปีเด้อพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามให้กำลังแรงใจทินกร ชาแนลขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผมที่ไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก คนนะครับที่เข้ามา ให้กำลังแรงใจทินกร ชาแนลนะครับผมผมก็สิพยายามเฮ็ด ให้มันดีที่สุดทุกคลิปทุก หน้าที่บ่ว่าสิบนเวทีบ่ว่าสิหลังเวทีผมก็สิเป็น เฮ็ดให้ดีที่สุดทุกอย่างนะครับผมเป็น ทุกอย่างนะครับผมเฮ็ดให้ดีทุกอย่างนะครับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุก คนเด้อทุกคอมเมนต์นะครับผมทุก subscribe แล้วกันครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวจะเปิดของของฝากจาก เอฟ ซี ทุกท่านว่ามีอีหยังแน่เดี๋ยวเสียรวมรวมรวมกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดทีละคอนเทนต์คอนเทนต์นะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอตัวพักผ่อนแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวสิเปิดของฝากจาก เอฟ ซี ทุกอย่างเลยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ